คำอธิษฐาน ลอยกระทง ขอขมา พระแม่คงคา กล่าวว่า สัพพัง อปะราทัง ขมะทะเม พันเต อุกาสะ ขมา มิพันเต ข้าแต่คงคาลูกขอวันทา ด้วยประทีปประทง พระแม่คงคา มีเมตตามากล้น ต่อลูกสูงส่ง คือน้ำในกาย สามส่วนมั่นคง กายจึงยืนยง ชุ่มชื่นยาวนาน พระแม่คงคากำเนิดจากฟ้า โปรยปลายลงมา เป็นกระแสทาน ลูกๆทั้งหลาย เดินทางค้าขาย สำเร็จกิจจา นำมากินใช้ได้ดังอารมณ์